ผมแก้แก้อย่างนี้ครับ เย้ เรียบร้อย พันหญ้าอุ้มลุ่มนี่เลยครับ โดนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ถืก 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 ลากมาเบิ่งก่อน โอ้ พี่น้อง อีกหลังหนึ่งเลยนั่นเด้ เบิ่งก่อน อันนี้ก็ถืกพี่น้อง พบกันยามค่ำพี่น้อง เมื่อกลางวันตอนแลงๆ เฮามาใส่หนูไว้เนาะ ก็เป็นกับเหล็ก 10 กว่าอันนี่แหละ แล้วก็ใส่บ่วงไว้นำนะครับ บ่วงลวดนะ ก็ประมาณ 19 นาฬิกา 38 นาทีนะครับ มายามหนูกัน เดี๋ยวไปลุ้นว่าเฮาจะได้จักโตบ่ หมายนี้นะครับ มาใส่นาเจ้าของนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวยามไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็ใส่ไว้หัวปวกนี้นะครับ หัวปวกนี่แล้วก็แถวคะนาพู้นขึ้นไปทางเทิงพู้นนะครับ อาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง ไฟอ่อนเด้อวะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเฮาลุ้นไปเรื่อยๆ เลยก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้เนาะ หวังว่าสิหมาน ขวายบักใหญ่เด้อพี่น้องอยู่นี่ แต่บ่รู้มีโตบ่ มันก็ใส่มั่วไว้ตรงนี้แหละ ประมาณสามสี่หลัง ถ้าบ่มีตอนแลงเฮาก็จะลุ้นตอนเช้าอีกนะครับ บ่มี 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 บ่โดน บ่โดน อีกหลังหนึ่งก็ยังนิ่งอยู่นะครับ นั่นน่ะ <coughs> โอ้ โอ้ แมงเข้าคอ นี่อีก บ่โดนครับ เดี๋ยวไปเลาะแถวคะนาดีกว่า หมังไว้ตรงหัวปวกนี่ว่าจะได้หนูก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นตรงคันนากัน อยู่ในนี้ เอาไฟนี่ข่อยพุ้น อยู่ในนั้นหลังหนึ่ง บ่มีตัว ได้จักตัวบ่น้อ ตรงนี้มันคือบ่ใส่วะ มีฮอยหนูอยู่ โอ้ย นี่หลังนึง เฮ้ย พี่น้อง <laughs> กับดักเฮาดูเหมือนว่าจะย้ายที่นะครับ ตรงไฟผมนั่นเด้อ เดี๋ยว ดูก่อน ลากมาเบิ่งก่อน โอ้ มาแล้ว แต้มแรก โอ้ กึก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  หนูครัว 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 พี่น้อง งามๆเลยครับ ไซส์กำลังกินเลยแบบนี้ ผมมักหลายครับ ผมบ่ชอบตัวใหญ่ <laughs> แต่ยังได้หนูใหญ่อยู่ โอ้ หนึ่งแต้ม ปลด ปลด ปลดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาตัวนี้แล้วก็เอาเหยื่อไอ้ปูใส่ไว้คือเก่านะครับ ผมใส่เป็นปูนาสดๆเด้อ นี่ หนึ่งแต้มสวยๆครับ หนูครัว หนูครัว หมานแล้วครับ หมาน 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 หมานหลังที่สอง หลังแรกบ่หมาน จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอันต่อไปกัน คักคักคัก เปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับ นั่นนะ เห็นบ่บูล่ะ โอเค ไป ยามมันต่อไป นี่ผมก็จะมัดไว้นี่นะครับ กันลืมนะ ตรงนี้หลัง พี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ย กึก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  อีกหลังหนึ่งในนั้นเด้ ดูก่อน อันนี้ก็ถือพี่น้อง โอ้ย สามแต้ม โอ้ ติดเรียงหลังเลยครับ ปลด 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 โอ้ หนูครัว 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 โอ้ นี่ตัวน้อยไปหน่อยนะครับ น้อยไปนิดนึง แต่ดีครับ กระดูกกำลังผ่อยพี่น้อง จัดไป จัดไป กึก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  จุดนี้สองแต้มซ้อนๆ พี่น้อง เรียงหลังเลย กัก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  <laughs> เดี๋ยว โอ้ นี่ อันนี้เหยื่อยังบ่หลุดเลยนะครับ ปูเฮาอะ ใส่ได้ต่อ ใส่ได้ต่อ เข้าท่า เข้าท่า ปลดอีก อึ๊บ ฮะ จัดไปอีกสองแต้มครับพี่น้อง กักกักกัก โอ้ หลังนี้บ่โดนครับ บ่ถืกก็มี หลังนี้เป็นเด หลังนี้คือเห็นแต่ปู โอ้หนูอยู่ทางล่างพี่น้อง <laughs> ปูหลุดอยู่นี่นะครับเนี่ย ปูหลุดอยู่นี่เด้อ หนูอยู่ข้างล่างพุ่นอ่ะ <laughs> หนูครัว อีกหนึ่งแต้ม <laughs> มัน สี่แต้มแล้วครับ โอ้เขาท่า ปลดก่อนครับ ตรงใดอีก อันนี้เป็นบ่วงลวด บ่มี อันนี้กับเหล็กเฮา กับเหล็กเฮาคือย้ายที่ นี่ ดึงมึงก่อนพี่น้อง เอาว้าวมาอีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> หนูครัวพี่น้อง5แต้มแล้วโอ้ยคัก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 ถ้าหนูใหญ่นี่คักกว่านี้เลยนะครับ สวยงามสวยงาม จัดไป <laughs> อีกหนึ่งแต้มพี่น้องคักคักคักข้ามมาอีกฝั่งคันนาด้วยพี่น้องตรงนั้นเป็นบ่วง เบิ่งแล้วบ่มีจากโตเลยนะครับบ่วงผมบ่ค่อยมานเลย อยู่ตรงนี้เป็นกับเหล็กนะ ได้ตัวบ่ ปูยังอยู่คือเก่าครับกลางจอ บ่มี ฝั่งนี้บ่มีหนูดีวะ คิดว่าสิลงมากินนี่ นี่ก็บ่มีครับมดเจาะเยอะๆเลยบ่เป็นหยังปล่อยไว้นี่แหละ โอเคพี่น้อง ไปพุ่นก็เป็นบ่วงบ่ถึกแล้วไปเบิ่งผลงานตอนคืนของเฮากันนะครับพ้อกันอีกมื้ออื่นตอนเช้า <laughs> คัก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 สรุปผลงานรอบค่ำพี่น้อง5แต้มครับคัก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  <laughs> หนูครัว ตัวบ่ใหญ่นะครับกับรุ่นนี้แหละครับพี่น้องไม่รู้ว่ามันปันใดเด้อเนี่ย เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่าจะหมานอีกนะพี่น้องขอให้คัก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 จัดไปมื้อเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าพี่น้องก็มายามหนูเฮากันนะครับ โอ้ยภูมิแพ้ขึ้นเสียงเหมือนคนเป็นหวัดเลย อากาศก็เย็นขึ้นหน่อยหนึ่งเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่วงก่อน บ่วงก็ ผ่านอยู่แต่บ่ถึก ไปพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นกันหวังว่าจะมีโตเนาะครับ ผมใส่บ่วงไว้ขนาดนี้ ผมแก้แก้อย่างนี้ครับ เย้ เรียบร้อย พันหญ้าอุ้มลุ่มนี่เลยครับ โอ้โหแต้มแรกของเขาหนูครัวคือเก่าพี่น้อง กัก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  สวยงามมาอีกหนึ่งแต้มครับ นับจากเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้ได้5ตัวไป ยามกันอีก หวังว่าจะมีตัว กับเหล็กอยู่นี่ไม่รู้ว่า น่าจะบ่มีตัวด้วยพี่น้อง นี่นะ นี่ยังอยู่ นี่นะครับ มันมีวะ บอกหัวนี้บ่มีหนูนะ ย้ายหนีกันไปเบิดแล้วฮะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นี่ก็บ่มี ยามแถวคณาเก่าของกันพี่น้อง ตรงใดเดียววะ ใส่บ่วงไว้นี่ อึ๊บ บดถึก บ่วงนี่ก็ บ่ถึก บ่วงนี่ก็ ใส่ไว้ทางแบบนี้มันบ่ถือหรอกพี่น้อง มันต้องใส่ไว้ทางแบบเดิมทางลงนาทางข้ามคันนาทางแยกแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้มันเอ้าว่าบ่ถือก็ถืออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยรุ่นเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง แต้มที่2ครับ <laughs> กัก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  แต้มสองเช้านี้ครับ ถืกบ่วงครับ <laughs> ตัวน้อยแต่ว่าได้ปล่อยแล้ววะเนี่ย บ่ตายอ่ะ ไปกันอีก เดี๋ยวค่อยไปยามทางเทิงปุ้น ทางเทิงปุ้นก็มีอยู่สองสามหลังพี่น้อง นี่ก็บ่วงก็บ่ถืก กับเหล็ก โอ้ โดนอีกแล้วพี่น้อง จะเป็นหนูครัวเนี่ยนะครับเนี่ย ตัวน้อยมันเนี่ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อ เอาไปกินคือเก่าแล้วเนาะครับเนี่ย แต้มสามเช้านี้ครับ คักๆ ดูบ่วงเฮาอีกหลังอยู่ตรงนี้ อันนี้บ่ผ่าน มาถึงกับเหล็ก โอ้ วันนี้เมื่อคืนนี้ได้ไปแล้ว เช้านี้บ่มีตัวเลย อันต่อมา บ่มีตัว ห่วย เบิดไวไปนั่นบ่ มีหนูใหญ่เลยจิ <coughs> นี่ มันแบบใด บ่มีอีกแล้วพี่น้องนะ มีหนูน้อยส่ำนั้นติ ส่ำเมื่อคืนนี้ติ เช้ามาว่าจะได้หนูใหญ่จักโตเดี๋ยวก็บ่มีแล้วเนี่ย บ่มีแท้ๆ บ่มีเลยครับ นะ นี่เมื่อคืนนี้ติดอยู่นี่เนี่ย ติดอยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่อีก เบิดเลยครับ หนูใหญ่ บ่มี แถวนี้มี หลังสุดท้ายอยู่นี่ อะยะ อะยะ โอ้ ถืก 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 อันนี้ถืกครับ ถืกครับ ตุ๊บ เมื่อคืนนี้บ่ถืก ตอนเช้ามาถืก มีแต่ไอ้ตัวนี้แหละพี่น้อง มันก็ครัวนะครัว ไป เดี๋ยวไปยามอีกสองสามหลังแล้วก็เบิดแล้วครับ มาเบิ่งแถวเทิงกันพี่น้อง เอา แถวเทิงก็มีแต้มว่ะ เมื่อคืนนี้บ่มี แก้ก่อน แก้ก่อน กับเหล็กทำงานนะครับ ตายครับ มีตัวเป็นตาย แต่เสียดายบ่แม่นหนูใหญ่ครับ อยู่นี่เนาะ เนี่ย <laughs> มดขึ้นแล้ว หนึ่งแต้ม ไว้นี่ก่อน <coughs> อันนี้บ่กินว่ะ นี่บ่ถืกครับ บ่ถืก ป๊าด บ่ลั่นไหม ปึ๊บ เอ้า โอ้ หลังสุดท้ายอยู่ทางพุ้นเลย เบิดเด้ หลังสุดท้ายก็โดนคือกันพี่น้อง โอ้ แต่ตรงนี้บ่มีหนูใหญ่เลยว่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ หลังสุดท้าย อีกหนึ่งแต้ม สรุปผลงานเช้านี้พี่น้องก็ได้มาอีกหกแต้มนะครับ ติดกับเหล็กเหยื่อปูนาผมสี่ตัวนะครับ แล้วก็ติดบ่วงนะครับ สองตัว <laughs> ผมว่าสิปล่อยไปเด้อ แต่มันก็น่าจะตัวเท่านี้แหละนะครับ หนูครัวเนาะ ดูดิ มันบ่แม่นหนูใหญ่เนาะ นี่ก็รุ่นนี้แหละครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้หนู 11 ตัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ หาหนู เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิหาอะไรก็จั่งว่ากันนะครับ จั่งใดก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ